สบายดี มื้อนี้กะยังไม่ได้กลับกรุงเทพนะจ๊ะโอ้ยมื้อนี้แม่พี่น้องจ๊ะ ตำบักถั่วจ้ะ เบิ่งเบิ่งบู๊ยจะเสียไปเอาเอา ขอโทษจากคำกัน อืม คักครับพี่น้องตำตัวเองกับมือเลย ย่างครับตำบักถั่ว มาไก่ย่างอันนี้จ้ะ ที่เราคุยกันไว้เมื่อวานนี้ นี่คือยอ ของแซ่บขึ้นซื้อทาบอจ้ะ ก็ไปสรรหามาเรียบร้อยจ้ะ เอาขอจ้ำน้ำตำแกงคำกันจ้ะ จ้ะ อืม อันนี้มันเป็นไก่ย่างเขาสวนกวางจ้ะมื่อนี้ ไก่ย่างทาบอจ้ะ โอ้ ฮะ ขออนุญาตเจ้าพี่น้องเนาะ ใช้มือแซ่บครับ แซ่บเลย ใจเย็นๆค่อยกิน อืม อืม แซ่บครับพี่น้องก็คือความของเขาแล้วไปตลาดจ้ะไม่ได้ส้มปลาโดมา สดๆเลยไม่ใช่สดๆเลย แหนมมังยมจ้ะ นั่นแหนมมังยม เด็ด ตำบักถั่วนะเด็ด เดี๋ยวแกะให้เบิ่งสดๆจ้ะ เด็ดปะเด็ดปะ เด็ดปะโอเค พยักหน้าจ้ะ เพื่อนรักพยักหน้าเด็ดเลยสัส โอ้กินมาเอือกเลย <laughs> กินมาเอือกเลย <laughs> ขาดใช่ปะกินมันเอือกวันหนึ่งจ้ะ เรากินส้มบะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สดๆจ้ะหนึ่ง ลูกโดดจ้ะ นี่ ทำปะทำปะแซ่บ อืมแซ่บเลย อันนี้มัมจ้ะมัมทาบอกินทุกมื้อเลย มาสองสามมื้อแล้วจ้ะก็นี่กินทุกมื้อจ้ะ อืม เพื่อนรักกลืนน้ำลายเอือกเลยจ้ะมึงจ้ะ เอาอยากเอาให้เพื่อนรักอย่างน้อยครับ เพื่อนรักผมขอกินจ้ะ โอ้ นั่งอยู่กันกินน้ำลายเอือกมันเนี่ย โอ้ในการจ้ะลูกโดดทำงานแล้วจ้ะพี่น้องเนี่ยโอ้ย เออ ส้มปลาโดสดๆเลยจ้ะ ปั๊บ ข้าวเหนียวปึ๊บ มอมจ้ะ เด็ดเด็ดเด็ด ที่โชว์การกินยอนะให้เบิ้ง นี่จ้ะกำลังที่ ปั๊บ พันพัน บ้านเขาเอิ้นพันยอ ยอทาบอน้ำจิ้มจ้ะ น้ำจิ้มก็ที่เป็นน้ำจิ้มหวานนะจ๊ะ น้องจ๋าใส่ถั่วจังหน่อย เบิ้งจ้ะ อืม อืม ลืมใส่ผักแพรวจ้ะ อืม ขาดไม่ได้คือผักแพรว <coughs> ในการนะแซ่บอีหลี ของคุณคือเมืองท่าบ่อ ก็ท่านก็ ท่านก็นะจ๊ะ ขอโตลุยเต็มที่ก่อน ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย.